JK โนนำเสนอบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ แปลงนี้เหมาะสำหรับการทำเป็นบ้านพักต่างอากาศนะคะ หรือจะอยู่อาศัยก็สบายค่ะทุกท่าน บรรยากาศดีนะคะ พื้นที่กำลังพอเหมาะค่ะ เนื้อที่ขนาด 76 ตารางวานะคะ พร้อมบ้านพักเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว เดินทางสะดวกตัวบ้านสวยค่ะ 1 ห้องนอน 1 ห้องครัว 2 ห้องน้ำ 1 มุมสำหรับการนั่งเล่นนะคะ ตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยค่ะ มีเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ตามรูปเลยนะคะ ราคา 2,090,000 บาทค่ะ ราคานี้ฟรีค่าโอนนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำ.หนองหาร อ.สันทราย จ.เชียงใหม่ สวยๆแบบนี้นะคะ ท่านใดกำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินอยู่เชียงใหม่ ลองเข้าไปชมพื้นที่ดูนะคะ นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ